สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาจัดอันดับ 5 อันดับปลาที่ว่ายน้ำเร็วที่สุดในโลกกันนะครับ จะมีปลาอะไรบ้าง ไปรับชมเลยครับ อันดับ 5 ปลาฉลาม mako สามารถว่ายน้ำได้เร็วสูงสุดถึง 74 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปลาฉลาม mako จัดเป็นปลาฉลามที่ปราดเปรียวและว่องไว เป็นปลาฉลามที่ว่ายน้ำได้เร็วที่สุดในโลก ทั้งนี้ปลาฉลามชนิดนี้สามารถกระโดดพ้นน้ำได้ถึง 9 เมตรอีกด้วย อันดับ 4 ปลาวาอู ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 78 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปลาวาอูหรือปลาอินทรีน้ำลึก มีความยาวเต็มที่ได้ถึง 2.5 เมตร และมีน้ำหนักได้มากถึง 83 กิโลกรัม เป็นปลาที่อาศัยอยู่เป็นฝูงในเขตน้ำลึกได้ถึง 80 เมตร ในทะเลเปิดเขตอบอุ่นและกึ่งอบอุ่นทั่วโลก อันดับ 3 ปลากระทงลาย ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปลากระทงลายหรือปลาอินทรีขาว พบกระจายพันธุ์อยู่ในแถบน่านน้ำอินโดแปซิฟิก เป็นปลาที่นิยมตกกันเป็นเกมกีฬา มีสถิติบันทึกไว้ในปีค.ศ. 1982 ว่ามีน้ำหนักมากถึง 190 กิโลกรัม และมีความยาวเต็มที่ถึง 4.2 เมตร เป็นปลาหากินตามผิวน้ำ โดยล่าเหยื่อในเวลากลางวัน เนื่องจากเป็นปลาที่ใช้สายตาในการล่า อาหารที่ชอบคือปลาซาดีน ในการล่าเหยื่อแต่ละครั้งอาจใช้เวลานานหลายชั่วโมง และอาจลงไปล่าเหยื่อได้ลึกถึง 100 เมตร อันดับ 2 ปลากระทงล่ม มีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปลากระทงล่มหรือปลากระทงแทงล่ม มีความยาวได้ถึง 3.5 เมตร และมีน้ำหนักได้มากถึง 100 ถึง 125 กิโลกรัม กระจายพันธุ์อยู่ทั่วไปในเขตทะเลเปิดของมหาสมุทรต่างๆ เป็นปลาที่มีความปราดเปรียวว่องไวมาก อันดับ 1 ปลากระทงดำ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 129 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปลากระทงดำหรือปลา Marlin ดำ เป็นปลาที่พบได้ในเขตร้อน กึ่งเขตร้อนของอินเดีย และมหาสมุทรแปซิฟิก มีความยาวได้ถึง 15 ฟุต และน้ำหนัก 750 กิโลกรัม มันเป็นปลากระดูกแข็งขนาดใหญ่ที่สุด จึงว่ายน้ำได้เร็วที่สุดในโลก เอาละครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ